اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل تعيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์นะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับทุกคนเกิดมานั้นอยู่ในการทดสอบของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับแต่มีน้องคนหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสไปสัมผัสนะครับน้องต้องถูกทดสอบนะครับด้วยการเป็นโรคไตและน้องก็เกิดความลำบากมากเลยทีเดียววันนี้ทีมงานของเราได้ไปเยี่ยมเยียนน้องครับในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานรายการมุสลิมไทม์ลงพื้นที่ที่มัสยิดยามีอุลมุตตะกินลำสาลีบางกะปิกรุงเทพมหานครเพื่อมาเยี่ยมเยียนพร้อมให้ความช่วยเหลือ นางสาวชลีดาภูลศิลป์หรือนูรุลฮูดาวัย ยี่สิบสอง ปีเธออาศัยอยู่กับครอบครัวทั้งหมด ห้า คนเธอเล่าให้เราฟังว่าเธอเป็นโรคไตตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ต้องฟอกเลือดทุกวันวันละห้าครั้งเป็นเวลาถึงสิบปีเป็นความลำบากอย่างยิ่งสำหรับตัวเธอเอง
เป็นตั้งแต่อายุสิบ สิบสามค่ะ มัน เหมือน เซลล์ในร่างกายมันปฏิเสธไตของมันเองค่ะ มันปฏิเสธของมันเอง
ส่วนรายได้มาจากคุณพ่อของเธอคนเดียวที่ต้องดูแลคนในครอบครัวทั้งหมด ห้า คน ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการรักษา ทำให้ตัวเธอเองนั้นอยากมีรายได้เสริมแบ่งเบาภาระของคุณพ่อ จึงได้รับจ้างเลี้ยงเด็กและทำโรตีขายในตอนเช้า
ก็พอเวลา ออกไปนอกบ้านก็ต้องเตรียมน้ำยาเตรียมอุปกรณ์ไป ต้องล้างวันละห้ารอบ
เธอไม่เคยย่อท้อต่อบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้ เธอละหมาดขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีริสกีและเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ ทางรายการมุสลิมไทม์และผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพ ให้กับชลิดาพูนศิลป์หรือนูรุ่ลฮุดา เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า เมื่อพูดถึงความโกรธนะครับทุกคนมีครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไรที่เราจะระงับความโกรธไม่ให้โมโห ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเวลามีปัญหาคนทะเลาะกันทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคนรอบข้างและระหว่างตัวเราเองด้วยก็เพราะความโกรธครับ อิสลามสอนไว้อย่างไรในเรื่องนี้นะครับเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับในช่วงของวะลาฮะดิษครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ขอความสันติสุขความรัก ความเมตตาความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รายการวันละหะดีษขอนำเสนอหะดีษที่ รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ ว่า อันนะรจุลันลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาซีนียารอซูลุลลอฮ์กอละลาตักดับฟะรดัดมิรารัน กอละลาตักดับราวาฮุลบุคอรีหะดีษรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ชายคนนั้นก็บอกท่านรอซูลว่าขอให้ท่านรอซูลนั่นช่วยสั่งเสียฉันหน่อยเถิดว่าฉันควรจะทำอย่างไรดำเนินชีวิตอย่างไร ท่านรอซูลก็บอกว่าลาตักดับ จงอย่าเป็นผู้ที่โกรธง่ายผู้ชายคนนั้นก็ถามอยู่เรื่อยๆแล้วฉันจะทำอะไรอีกท่านรอซูลก็บอกว่าลาตักดับจงอย่าโกรธ นะครับทุกครั้งที่ถามนบีก็บอกว่าจงอย่าโกรธ บันทึกโดยท่านบุคอรี หะดีษเป็นหะดีษที่สั้นๆแต่ให้ความหมาย ลาตักดับ จงอย่าโกรธ ถ้าเราจะแปลกันในยุคปัจจุบันนี้เพื่อที่จะให้วัยรุ่น ได้เกิดความเข้าใจชัดเจนนั่นก็คืออย่าหัวร้อน นะครับอย่าหัวร้อน เพราะว่า ความโกรธหรือการขาดขันตินั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้สติของเรานั้นขาดหายไปด้วย เพราะความอดทนหรือความขันตินั้นจะอยู่คู่กับสติปัญญาของทุกคนในทุกๆเรื่อง เมื่อเราไม่พอใจ ถ้าเราโกรธ สติก็จะหายไปเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่อยู่ต่อหน้าของเราได้ ดังที่เราได้เห็นในยุคปัจจุบันนี้ เรื่องเล็กๆสาเหตุจากเรื่องเล็กๆแต่ว่าเราโกรธกันง่ายเหลือเกินมันจึงทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะ ยับยั้งได้ หรือในบางโอกาสบางครั้ง มันกลายเป็นการสูญเสีย มีการทำร้ายร่างกายจนกระทั่งเสียชีวิตเลยก็มี จากความโมโหจากความโกรธ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราว่า สิ่งที่เราจะต้อง สวมใส่เอาไว้ในหัวจิตหัวใจของพวกเราก็คือ ความขันติก็คืออย่าโกรธ นะครับนบีบอกว่าคนที่แข็งแรงที่มีพละกำลังนั้นไม่ได้หมายความว่าเขานั้นสามารถที่จะคว่ำคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่คนที่มีพละกำลังในสายตาของอิสลาม อย่างที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราก็คือคนที่เมื่อใดที่เขาโกรธเขาสามารถที่จะยับยั้งอารมณ์ของเขาสามารถที่จะ ขัดขวางอารมณ์ความโกรธของเขาไม่ให้แสดงออกมานั่นคือถือว่าเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงที่สุดมีความแข็งแกร่งที่สุดดังนั้นท่านทั้งหลายครับ ความโกรธเป็นแหล่งที่จะนำพาให้เรานั้นไปสู่ความหายนะถ้าหากว่าเราฝึกฝนได้เราหักห้ามใจได้ ในการที่ มีใครก็ตามที่เขาจะมายุยงยั่วยุให้เราโกรธเราก็หักห้ามใจ สิ่งที่เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นท่านทั้งหลายครับเมื่อเรามีความโกรธ เราลองกล่าวศอลาวาตนบีเพื่อเป็นการที่จะทำให้เรานั้นนะความโกรธของเรานั้นนะมันหายไปมันดับไปเพื่อที่จะดึงเอากระตุกเอาความขันติของเรานี้กลับเข้าเอามาไว้กับเรา นี่คืออีกหนึ่งลักษณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากกับประชาชาติของท่านเอาไว้เพื่อที่จะให้อยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขจนกว่าเราจะพบกันในตอนต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับ การสวมหน้ากากอนามัย ใส่ใจการล้างมือ ถือระยะห่าง เดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้ สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เข้าร่วมประชุมสมัชชาทั่วไปครั้งที่ สิบหก ขององค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี ที่นครมะดีนะห์ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นของฮาลาลประเทศไทยในโลกอิสลาม ผู้แทนคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในหน้าต่างกอทอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรากลับมาพบกับช่วงนี้นะครับ ในช่วงของหน้าต่างกอทนะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ผ่านมานะครับ ได้มีการประชุมสมัชชาใหญ่นะครับ ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย นครมะดีนะห์นั่นเอง และประเทศไทยนะครับ ได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมด้วย มีผู้แทนของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ผู้แทนของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้แทนสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับ ถึงความสำคัญของการประชุมครั้งนี้ และประเทศไทยนั้นได้อะไรจากการประชุมในครั้งนี้ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากท่านรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ และในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วินัย ดะฮลัน อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับในตอนนี้ครับ สลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อาจารย์สบายดีนะครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับ
สุขภาพดีครับ ตรวจ เอ ที เค
ครับ
ตรวจเอ่อ real time พี ซี อาร์ ไปรวมทั้งหมดสี่รอบครับ
ครับผม อัลฮัมดุลิลละห์
ปกติฮะไม่ติดโรค
ครับผม ครับฮะ อาจารย์ครับ อย่างที่ผมเกริ่นนำเมื่อสักครู่นะครับ ว่าได้มีการประชุมนะครับ ที่นครมะดีนะห์ ประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับ
ครับ
ในประเทศโลกอิสลามเนี่ยนะครับ อาจารย์อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงการประชุมครั้งนี้สักหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นการประชุมเกี่ยวกับอะไรครับ และก็องค์กรไหนเป็นองค์กรที่เป็นเจ้าภาพในการประชุมครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณฮะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย โอ ไอ ซี นะครับ หรือ Organization of Islamic เอ่อ
ครับ
Collaboration นะครับ มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ประเทศนะฮะจริงๆก็ห้าสิบหก
อืมครับ
ประเทศกับอีกหนึ่งรัฐเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
ในภายใต้ โอ ไอ ซี นั้นยังมีองค์กรเล็กๆอยู่หลายองค์กรนะครับ องค์กร
ครับ
หนึ่งที่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดในภายใต้ โอ ไอ ซี นะครับ ก็คือองค์กรมาตรฐานและมาตรวิทยาของประเทศโลกมุสลิมนะครับ
อืม อือฮึ
นะเราเรียกกันว่า ซี มิก นะฮะย่อมาจาก
อ๋อครับ
Standard and Metrology Institute for Islamic Country นะฮะ
ครับ
มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด สี่สิบสอง ประเทศครับนะฮะแล้วก็มีสมาชิกผู้สังเกตการอีกสองประเทศ
อืม ครับ
สมาชิกผู้สังเกตการนั้นเนี่ยก็คือประเทศไทยกับประเทศบอสเนีย ทุกปีเนี่ยจะมีการประชุม ที่เขาเรียกกันว่า General Assembly นะฮะก็คือการประชุม ใหญ่นะครับของ ซีมิก นะฮะนะครับประเทศไทยเนี่ยเข้าไปร่วมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วเราก็ได้มีส่วนนะครับในการที่เข้าไปร่วมประชุมนะฮะครั้งนี้นั้นเนี่ยเป็นการประชุมครั้งที่สิบหกนะครับ
อืม อืมครับผม
ซึ่ง เราเนี่ยในฐานะที่ได้รับเชิญนะครับได้รับเกียรติ นะให้เข้าไปร่วมเป็นสมาชิกผู้สังเกตการเนี่ย นะครับเราก็จะต้องเอ่อเข้าไปเพื่อที่จะรับฟังนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีบทบาทอย่างสำคัญนะครับในกรณีของการตั้งคณะอนุกรรมการ
อือฮึ
ทางด้าน การพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องการวิเคราะห์ นะครับในเรื่องของห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์
ผมฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์ฮะตรงนี้ผมได้ยินที่อาจารย์ได้พูดมีอยู่สองคำคือ โอ ไอ ซี กับ ซีมิก นะครับ โอ ไอ ซี นี่ก็คือเป็นร่มใหญ่ส่วน ซีมิก นี่ก็อาจจะย่อยลงมามีทั้งหมด
ครับ
สี่สิบสอง ประเทศรวมประเทศไทยนะฮะเป็นประเทศสังเกตการณ์อาจารย์ครับและการประชุมครั้งนี้เนี่ยเราในฐานะที่เป็น ประเทศสังเกตการณ์เนี่ยการประชุมครั้งนี้หัวข้อในการประชุมคืออะไรฮะและก็ข้อสรุปของการประชุมครั้งนี้ออกมาเป็นอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ในการประชุมครั้งนี้นั้นเนี่ยมีส่วนที่ ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
อืม
นะบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งใน คณะกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็น ซีมิกนะฮะหรือว่า Board of Director หรือว่า บี โอ ดี
ครับ
นะครับนะจะมีอยู่สองท่านนะครับหนึ่งท่านก็คือท่านประธานนะประธานเนี่ยเวลานี้นั้นเป็นชาวซาอุดีอาระเบียส่วนเลขาธิการเนี่ยซึ่งเป็นแม่บ้านใหญ่ในการที่จะดูแลทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นชาวตุรกีนะครับชื่อมิสเตอร์เอซาน
อืม อืม อืม
โอวุด มิสเตอร์เอซานโอวุดนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนประเทศไทย มาตั้งแต่ต้น
อืมครับ
นะครับนะฮะ ตอนที่ ผมกับท่านเลขาธิการพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่
ครับ
นะครับผมมีโอกาสเนี่ยไปบรรยายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาเชิญตัวแทนของซีมิกเนี่ย
ครับ
มาด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตในการประชุมนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ช่วงนั้นนะครับก็คือว่าซีมิกเขาไม่รู้จักเราฮะประเทศไทยนี่เขาไม่รู้จักนะครับว่าเวลาเราไปประชุมไปอธิบายอะไรต่างๆนี่นะครับเขา
อืม ครับ
ไม่รู้ไม่รู้จักนะครับและแถมเขายัง
อือฮึ
บอกด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น non Muslim country
อืมครับ
นะฮะผมก็พูดบนเวทีวันนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย แล้วก็ญี่ปุ่นก็สนับสนุนผมนะฮะเพราะเขาก็
ครับ
เป็นมุสลิมนอกประเทศ โอ ไอ ซี เหมือนกันฟิลิปปินส์ก็สนับสนุนหลายประเทศ
อาฮะครับครับ อืม
ที่ไปร่วมประชุมวันนั้นเนี่ยสนับสนุนนะครับแต่ว่าผมลงมาแล้วเนี่ยผมก็แนะนำตัวกับทางผู้แทนของซีมิกนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็บอกกับท่านเลขาธิการนะครับก็คือพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ซึ่งไปกับผม
อือฮึ
บอกว่าเอ๊ะ ดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือการที่เราจะต้องเข้าไปเป็นสมาชิก ของซีมิก
อืม
นะเพราะว่าขณะนี้นั้นเนี่ยท่านดรสุรินทร์พิศสุวรรณนะฮะ นะครับซึ่งท่าน จากเราไปแล้วนี่นะครับท่านได้ผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปเป็นประเทศผู้สังเกตการของ
ครับ
โอ ไอ ซี ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็บอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องหาหนทางในการที่จะไปเป็น สมาชิกของซีมิก
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยคุยกับ
อืม
ท่านสุรินทร์ปาราเล่แล้วเนี่ยกลับมานะครับเราก็เริ่มด้วยการ เชิญ ผู้แทนซีมิก นะครับเข้ามาในงาน Thailand Halal Assembly ที่เราร่วมกันจัดก็เราก็ดีใจนะครับในปี
ครับ
ห้าเก้า เนี่ยเขาเดินทางมาประเทศไทยแล้วก็ผมก็คิดว่าการที่จะทำให้เขาประทับใจเราได้เนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องพามาห้องปฏิบัติการของเราที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
เพราะเราเชื่อมั่นว่าห้องปฏิบัติการของเรานั้นเป็นห้องปฏิบัติการที่มันได้มาตรฐาน
ครับ
ในระดับโลกนะครับนะฮะ
อือฮึ
เอ่อเขาก็ไม่มีเวลานะ
อืม
จนกระทั่ง เขาจะเดินทางกลับนะซึ่งเป็นช่วงใกล้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับที่เขาเดินทางกลับจิกตัวเขามาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเวลา
อืม
สี่ทุ่มแล้วนะครับ สามสี่ทุ่มแล้วนะแล้วก็พามาเยี่ยมเขามาเห็นแล้วเขาก็ตกใจนะ
ครับ ฮะ อืม
นะฮะพอเขาเห็นห้องปฏิบัติการเขาบอกว่าเอ๊ะห้องปฏิบัติการทางด้านฮาลาลเนี่ยมันจะต้องขนาดนี้เลยเหรอ นะผมก็บอกว่าเนี่ย
อืม
ทางที่ดีที่สุดนะเราจะต้องทำของเราให้ดีที่สุด นะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศนอนมุสลิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราระวังเรื่องของความปลอดภัยของอาหารฮาลาล นะการส่งออกของเราเนี่ยเราจึงเชื่อมั่นนะครับถ้าเราประทับตาฮาลาลลงไปแล้วเนี่ยเราเชื่อมั่นในความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์อาหารของเราในปีนี้ในการ
ครับ ครับเพราะฉะ ฮะ
ในในการประชุม General Assembly นะครับนะฮะ มีการเลือกเลขาธิการท่านใหม่
อืม
นะเลือกท่านใหม่อยู่ต่ออีกสามปีท่านเป็นมาหลายสมัยแล้วนะครับ
ครับ
อยู่ต่ออีกสามปีก็คือปีสองสองสองสาม
อืม
สองสี่ สามปีนะครับนะเราก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้ลงคะแนนเลือกนะครับเพราะเราเป็น observer
อ๋อครับครับ อืม
นะแต่ว่าเราก็ได้เข้าไป เชียร์ท่านเต็มที่นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยนะครับ คำพูดบางทีเราเสนอไปนะเขาอาจจะยังเฉยๆแต่พอมาเจอกับสิ่งที่เราทำจริงๆแล้วเนี่ยทำให้เขาอาจจะเปลี่ยนความคิดและสุดท้ายก็เชิญเราเข้าไปเป็นสมาชิกนะฮะอันนี้หมายถึงว่าเขาได้สัมผัสโดยตรงนะครับแล้วก็มีความผูกพันกับท่านเลขานะครับของ
ใช่ครับ
โอ ไอ ซี ท่านปัจจุบันและท่านก็ได้ต่ออีกสามปีอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงใช่ไหมครับเราไปก็โอเคถือว่าเป็นเป็นการประชุมที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวในฐานะที่เราเป็น สมาชิกผู้สังเกตการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของซีมิกเนี่ยมันมีความผูกพันโดยตรงเลยนะฮะกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องฮาลาลเราคงจะมีบทบาท ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับอาจารย์ครับตรงนี้ การประชุมครั้งนี้เนี่ยนะครับเราเป็นสมาชิกสังเกตการณ์แต่สิ่งที่เราได้รับจากการประชุมหรือเราได้นำเสนอนะอาจจะไม่ใช่ในรอบอาจจะเป็นนอกรอบหรืออะไรก็ตามและในปีนี้เนี่ย Thailand Halal Assembly อาจารย์ได้มีการเชิญชวนหรือว่าได้พูดคุยในสิ่งเหล่านี้ด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ครับครับ Thailand Halal Assembly เนี่ยนะครับเราจัดมาต่อเนื่องกันหลายปีแล้วนะฮะนะเป็น ครั้งนี้เนี่ยตลอดสองปีที่ผ่านมานั้นน่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราจึง จัดในลักษณะที่เป็น virtual conference
ครับ
นะครับนะเราจัดในลักษณะ virtual conference นั้นน่ะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการประชุมเชิงวิชาการนะครับ
อืม
เราพยายามจะจัดในในกรณีของ Expo ด้วยนะฮะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นน่ะเท่าที่เราติดตามความคืบหน้ามานั้นนะครับในการจัดลักษณะของ Virtual Expo นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย จะยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับนะฮะตรงนี้เนี่ยเราก็
อืม
คิดว่าพอถึงในในระดับของ Expo เนี่ยนะครับนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องจัดเป็นลักษณะของ Expo เล็กๆแยกออกไป
อืม
ส่วนหนึ่งด้วยทำ Virtual ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำเป็น Actual อีกส่วนหนึ่งนะ
อืม
สำหรับปีนี้ก็มีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่ามันมีมติคอรอมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของฮาลาลเราก็เลยเสนอนะครับเรื่องของฮาลาลดิจิทัลเทคโนโลยีหรือฮาลาลบล็อกเชน
อืม
นะแล้วก็กลายเป็นมติคอรมอนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จของเรานะฮะแต่ขณะนี้เนี่ยเรื่องของฮาลาลบล็อกเชนนั้นนะครับนะมันก็จะมีเรื่องของ digital currency เนี่ย เข้ามาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของบิตคอยน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องลงไปดูในรายละเอียดเนื่องจากว่าเราจะต้องพิจารณานะครับว่าไอ้ตัวบิตคอยน์ตัวไหน
อืม ครับ
นะฮะที่มันมีสภาพที่เป็นฮาลาลนะฮะสอดคล้องกับทางด้าน
อืม อืม
Islamic Finance นะฮะ
ครับครับผมฮะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นี่จึงเป็นเรื่อง ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นะฮะก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องสร้างความเข้าใจจะต้องมีการพัฒนาหลักสูตร
ครับ
นะครับมีเรื่องของการติดตามความคืบหน้านะฮะประเทศไทยนี่กำลังจะนำเอาเรื่องของ
อืม
ซี บี ดี ซี เข้ามาอย่างรวดเร็วตรงนี้นี่เราเราหลุดไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเราก็ในฐานะที่เป็นส่วนปฏิบัติการของทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของสังคมมุสลิมเรานะครับนะฮะเราก็ส่ง
เพราะฉะนั้น ครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปเรียนรู้นะครับเรามีสำนักงานเชียงใหม่ นะที่ทำงานดอกเตอร์ภราดรสุริพงษ์เนี่ย
ครับ
นะครับดูแลงานทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยโดยตรงนะฮะ
อืมครับสิ่งที่อาจารย์ได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยบางคนดูเหมือนว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามามากทุกทีบางทีหลับตาลืมตามาเอาเปลี่ยนไปแล้วนะฮะและนี้กำลังพูดกันถึงโลกเสมือนจริง
มากเลยครับ ครับ
Metaverse นะครับเงินดิจิตอลที่จะต้องใช้เพราะฉะนั้นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะเข้ามาดูแลหรือว่าพัฒนาหรือให้ความรู้ในเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนเลยนะครับอาจารย์ครับด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆนะวันนี้นะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดาลันในฐานะที่เป็นผู้แทนคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและผู้แทนของ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของหน้าต่างกอทวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าประเทศไทยของเรานะครับได้ยอมรับจากสังคมกลุ่มพี่น้องประเทศมุสลิมโลกนะครับหรือ โอ ไอ ซี นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองนะครับจะทำให้เรานั้นได้รับการยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมาตรฐานฮาลาลด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำอย่าลืมนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนชมททบห้า กดหมายเลขห้านะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตามในเบื้องต้นเราต้องพิจารณาก่อนว่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่เมื่อไม่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอเพราะท่านนบีไม่ต้องการให้บุคคลใดกระทำสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาระหนักกับเขา แต่ท่านนบีส่งเสริมอะไรที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายและสะดวก ท่านนบีมักเลือกทำก่อนเสมอโดยมีเงื่อนไขเดียวคือต้องไม่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีสองเรื่องให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกทำท่านรอซูลจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ตราบใดเรื่องนั้นไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ถ้าหากว่าเรื่องใดเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ออกห่างมากกว่าผู้คนทั้งหลาย บันทึกโดยมุสลิม
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
لا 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 لا.